พี่น้องสวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้องเอ้ย อืม ทรายนะคะทุกคนค่ะเราต้องดำเนินชีวิตต่อไปเนาะ ดำเนินชีวิตต่อไป คุณย่าจะอยู่ในใจของเราตลอดพี่น้องค่ะ เพราะว่า คุณย่าคือคนที่แบบว่าทรายสนิท ด้วยตั้งแต่มาอยู่ อังกฤษเนาะพี่น้อง มาอยู่อังกฤษสิบสามปี อยู่อังกฤษสิบสามปี ผูกพันกับเพื่อน ทำอะไรก็ทำด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันน่ะนะคะยิ่งกว่าแม่อีกเพราะแม่ทรายวาระสุดท้าย เราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยเลยเราไม่ได้ทำอะไรด้วยเพราะว่าตอนที่ทรายอยู่ที่ไทยแม่ทรายก็แข็งแรงทรายก็อยู่ที่ทำงานไม่ค่อยได้อยู่ด้วยอย่างนี้นะจ๊ะเนาะแต่ที่อังกฤษสิบสามปีนี่อยู่กับคุณย่าแทบจะ ตลอดเพราะว่าสมัยก่อนที่ยังไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันก็เที่ยวไปหาตลอดเนาะก่อนที่ทำวิดีโอ เนาะทรายเพิ่งทำวิดีโอประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วก่อนหน้านั้นอีก เจ็ด แปด เจ็ด ปี หก ปีก็คือเที่ยวหาท่านตลอดเนาะ ก็เหมือนเป็นแม่คนหนึ่งพี่น้องค่ะวันนี้เป็นวันที่ วันที่สี่ที่คุณย่าจากไปเนาะค่ะ ซึ่ง วิดีโอเนาะค่ะทรายอาจจะสลับวิดีโอเก่าของทรายที่ทรายถ่ายไว้ เนาะค่ะ ลงไปด้วยแล้วก็เอาวิดีโอปัจจุบันมาให้ดูด้วยเนาะทุกคนคะโปรดเข้าใจเพราะว่าทรายถ่ายไว้เยอะเพราะว่าคุณย่าไปเร็วมากทรายถ่ายในตอนที่เราไปข้างนอกที่คุณย่าท่านอยู่ได้ เวลาเรากินข้าวเที่ยงหาข้าวเที่ยงกินด้วยกันเสร็จอย่างนี้ค่ะท่านก็นั่งพักผ่อนอ่านหนังสือแล้วก็หลับไปด้วยบางครั้งที่เก้าอี้ท่านเราก็สามารถออกไปข้างนอกได้เพราะทรายจะไปช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะคะเนาะเราก็เลยถ่ายไว้เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเราไป เที่ยวหมายถึงว่าไปดูนั่นดูนี่ที่อังกฤษจังสินะคะแล้วกลับมาคุณย่าก็จะชอบชอบถามเนาะพี่น้องเนาะ พูดไปก็คิดฮอดเพิ่นจ้ะพี่น้องแต่ว่า นั่นแหละ เพิ่นจะชอบถามไปไหนกันวันนี้หมายถึงว่าถึงไหนไปถึงไหนก็จะเอารูปให้ดูโอ๊ยตรงนี้ฉันเคยไปแล้วตรงนี้ฉันเคยไปสวยมากนู่นนี่นั่นพี่น้องค่ะนั่นแหละก็หลายที่แต่ส่วนใหญ่ก็คุณย่าก็ไปเกือบทุกที่เพราะท่านเป็นคนชอบเดินพี่น้องเดินเหมือนเหมือนเหมือนคนอังกฤษที่นี่แหละกินข้าวเสร็จหรือไม่ก็ไปแต่เช้าเลยช่วงคนเกษียณเสร็จโอ้เกษียณแล้วนะเขาจะพายเป้แบกเดินเล่นกันไปเรื่อยๆเดินไปหรือไม่ก็ขับรถไปจอดไว้บางที่ก็เดินเนาะค่ะเขาชอบเดินเกือบทุกที่เลยที่เราไปคุณย่าก็จะเห็นกับเราในรูปภาพท่านก็จะ เราให้ท่านดูสินะพี่น้องนั่นคือคลิปเก่าๆนะคะที่ที่ทุกคนเห็นเนาะนั่นแหละอาจจะสลับกับคลิปเรียวๆหมายถึงว่าคลิป ที่มาแจ้งข่าวให้ทุกคนฟังด้วยสินะพี่น้องเนาะอันนี้เห็นไหม ก็ทยอยมาพี่น้องเห็นแล้วใส่ก็อยากมีแต่จะลง ไม่ได้หายพี่น้องเอ้ย หมายถึงว่าพยายามนะพี่พยายาม พี่น้องจ๋าแต่ไม่เป็นไร อันนี้คือคุณย่าเขาก็ชอบดอกไม้มากจังสินะคะไซก็จะจัดแจกแจกกันให้ให้ให้ท่าน เพราะว่าอันนี้คือเพื่อนเพื่อนท่านเอามาให้เนาะค่ะเอามาให้ คุยกันเพื่อนก็ร้องไห้เหมือนกัน เนาะพี่น้อง แล้วก็ไอ้ การ์ดจังสินะคะพี่น้องการ์ด แสดงความเสียใจด้วยอย่างสินะคะ นี่คือเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเขา เนาะ แต่เขาจะไม่ได้เป็นแบบว่า เขาไม่ได้จัดงานนานเราก็ไม่ได้จัดงานเยอะเหมือนเราเขาก็คือไม่ได้ช่วยเรื่องเงินนี่เขาจะไม่ได้ใส่ซองเลยนะคะ พูดสู่ฟังไปเรื่อยๆไอ้ไหนคิดออกเนาะเพราะว่ามีคนถามเรื่องจัดงานยากไหมมันไม่ยาก เห็นไหมช่วงที่ทรายรัวอยู่นี่นี่วันที่สี่ที่คุณย่า อ่าท่านท่าน ไปเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ก็แค่ไปเตรียมไปดูห้องท่านเนาะค่ะ อันไหนที่จะบริจาคได้ก็บริจาคเหมือนทรายถ่ายให้ดูเพราะคุณย่าประสงค์แบบนั้นนะคะ เพราะคุณย่าก็เป็นคนที่แบบแต่ก่อนก็ทำงานการกุศลนะสินะคะเนาะตอนที่สามารถทำได้ก็ช่วยการกุศลตลอดนะคะนั่นแหละ บอกการ์ดพี่น้องเอ้ย ใช่ ใช่จะ ในเราแว่นตาเดี๋ยวใส่จะอ่านให้ดูเวลาอ่านการ์ดคนไหนมาแล้วมันก็จุกจุกพี่น้องใครอ่านไม่เห็น เดี๋ยวไปเอาแว่นตามาอ่านให้ฟัง อันนี้เป็นเพื่อนคุณย่านะคะ To Michael ไซแล้วก็เมลีพี่น้องคะ โจนเอ้ยโมเมน โอ้ใส่อ่านไม่ออก So sorry for all of you at this sad time. โอ้ I am แต่อ่านไม่ออกคนเขียนผู้เฒ่าเขียนเนาะ I am so sorry for all of you uh, at this sad time ก็คือแบบว่าเสียใจด้วยเนี่ยนะคะเวลาที่เศร้าเนาะค่ะ Joan was such a lovely lady and it was a pleasure to know her. I will miss her so much. Take care. นั่นแหละก็จากเพื่อนเพื่อนแล้วก็ family ก็คือเหมือนถึงว่าย่าโจนเขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักเป็นผู้หญิงที่แบบดีนะนะแล้วฉันรู้สึกดีที่ได้ได้รู้จักกับเขาสินะพี่น้องฉันก็จะคิดถึงเขาตลอดจริงพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะหลายหลายการ์ดจ้ะพี่น้องหลายหลายการ์ด มือนี้ใช่ก็สิไปหาไปหาจอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะใครก็เลยจะเตรียม ทำข้าวผัดไปให้ไปสู่จอยกินทรายไม่ทำอาหารไม่ไม่เก่งนะกินจอยก็กินได้ค่ะ กินตามอาหารที่ทรายทำนะสินะคะก็นัดกับจอยว่าเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวทำอาหารไปสู่กินไม่ต้องเตรียมอาหารนะ ทำข้าวผัดนะสิเนาะแล้วจอยก็โอเคข้าวผัด ก็ใส่ตามที่มีค่ะ ใส่กุ้งใส่ เบคอนแล้วก็ไข่พี่น้องคะ เบคอนแล้วก็ไข่เนาะทรายอาจจะไม่ได้ถ่ายเนาะนี่คือแบบว่า ก็มันจะยาวไปไม่ได้ถ่ายตอนทำ หรือไปหาจอยทรายอาจจะถ่ายให้ดู แต่ทรายก็เลยจะเล่าต่อให้ฟังเลยว่า อืม อันนี้คนนี้เดี๋ยวค่อยแกะให้ไมเคิลแกะ เล่าต่อให้ฟังเนาะค่ะว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่น้องคะเดี๋ยวเอาทิ้งไว้ส่งมัน ถ้าเป็นปกติแล้วถ้าเป็นคนที่นี่เนาะค่ะ ถ้าเป็นคนที่นี่ ถ้าคุณย่ายังอยู่บ้านคนเดียว หมายถึงส่วนใหญ่ถ้าเขาอยู่บ้านคนเดียวเนาะค่ะ ลูกหลานก็จะไปที่บ้าน ไปทำไปจัดการเรื่องบ้านนั่นแหละ คือเก็บข้าวของทำนั่นทำนี่ ซึ่งคุณย่านี่ถือว่าแบบว่า เหมือนเหมือนเป็นคนมีบุญเนาะค่ะ สองปีที่แล้วก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับพวกทรายเนี่ยเหมือนพวกทรายจัดการไว้เรียบร้อยคือคุณย่าเนี่ยแหละค่ะ คุณย่าก็คือ จัดการทุกอย่างโดยตัวเอง หมายถึงนั่งสั่งอะนะคะ นั่งบอกพวกทรายตัวนี้เอาไปขายเลยนะ ที่บ้านมันตัวนี้เอาไปให้บริจาคนะ อันนี้นะเอาทิ้งเลยมันเก่าแล้ว อันนี้นะฉันเก็บไว้นู่นนี่นั่นหลายอย่างเราเราเราจัดการได้อย่างมีความสุขแบบ happy ตอนนั้น คือถ้าเป็นสถานการณ์อย่างนี้คือคุณย่าไม่อยู่แล้วเราไปจัดการแบบนั้นนะโอ้ยพี่น้องค่ะมันยิ่งมันยิ่งเจ็บแบบว่าดูดูไปว่าโอ้คุณย่าจะเอาตัวไหนไปเนาะคุณย่าจะยังไงเนี่ยนะคะหมายถึงถ้าเป็นบ้านเพื่อนถ้ายังไม่จัดการ แต่นี่คือถ้าคนไหนดูวิดีโอพวกไซมานานก็จะรู้ว่าพวกไซจัดการเรียบร้อยหมดแล้วตั้งแต่ก่อนที่ สองปีที่แล้วที่คุณย่าจะย้ายมาเนาะค่ะเหมือนเป็นสิ่งที่ดีวางแผนมีระบบเป็นสินะเนาะหมายถึงแต่ว่าเราไม่ได้คิดอะไรล่วงหน้า แต่ว่านั่นแหละพี่น้องก็คือ ทุกๆคนเหรอเหมือนที่สายว่าทุกๆคนก็จะต้อง เดินทางไปที่เดียวกันเนาะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละความเศร้าก็เหมือนกันค่ะ เศร้าได้ แต่ว่าเราอย่าไปเศร้านาน เพราะว่าชีวิตต้องเดินต่อไปจริงๆ เพราะว่ามีคอมเมนต์คนหนึ่งเนาะสายไม่ได้ว่าเพื่อนเนี่ยแต่ว่าก็คือเพื่อนเป็นห่วงคุณย่าขอบคุณมากๆที่รักไหมไม่ใช่เป็นห่วงรักคุณย่าเราเนาะแต่เราเนี่ยก็รักเหมือนกันค่ะรักมาก แต่เพื่อนเห็นคลิปเก่าสงสัยเพื่อนไม่ได้ดูเนาะสายก็ทยอยลงไปด้วย ว่าเพื่อนว่าลูกหลาน เดินหน้าต่อไปได้แล้ว แต่ว่าส่วนฉันขนาดไม่ใช่ญาติฉันยังเศร้าอยู่เพื่อนว่าเนาะคือคือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นคลิปเก่า แต่ถึงถ้าเป็นคลิปหลังๆก็ช่าง เราก็ต้องเดินหน้าคือเก่าพี่น้องเดินหน้าคือเก่าเนาะ เศร้าก็แบบนี้แหละเห็นแล้วมันจะเศร้า แต่ว่าถ้าไม่เห็นไม่ได้คิดอะไรมันก็เหมือนกับจิตใจเราก็ไม่ได้ไม่ได้มุ่งมั่นแต่อย่างเดียวเหมือนทรายไปทำสวนไมเคิลไปทำงานอย่างนี้ค่ะไมเคิลก็ไปทำงานนะเขาจะไม่มานั่งเศร้าพี่น้องค่ะนี่แหละทำให้จิตใจมีบางมีบางอย่างที่ ที่ทำให้เราลืมเนี่ยสนะเขาเอิ่นพอไปทำงานก็จะลืมไปบางช่วงนั่นแหละคือสิ่งสำคัญเลยนี่คือ heart เนาะพี่น้อง heart หัวใจเขาอยู่ในนี้ค่ะเขาอยู่ในนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยหมายถึงว่าเหมือนคุณย่า ตอนที่คุณปู่ไม่อยู่คุณย่าก็เหมือนกันไม่เคยนั่งเศร้าให้ลูกหลานดูนี่คือตัวอย่างที่ดี เนาะ แต่ว่าถามว่าคิดถึงไหมนี่เพื่อนบอกอยู่ในหัวใจฉันตลอดเพื่อนว่าเนาะนั่นแหละพี่น้องนี่ก็คือเนาะนี่ก็คือพวกไส้ พี่น้องจ๋า เออ มันแล้วแต่คนแล้วแต่คนหรอกว่า แต่ว่าอันนี้คือเล่าสู่ฟังว่า เขาอยู่ในใจของเราตลอดเนาะเราเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นสิ่งที่ดี ให้เราปฏิบัติตามที่เพิ่นเคยทำมา ใครคิดว่าอะไรดีเราก็ทำแบบอย่างเหมือนเพิ่นในสนาเนาะพี่น้องคะนั่นแหละ อัน เฮ้ย ไม่มีใครหรอกที่อยากอยากอยากให้ใครจากไปพี่น้องแต่ว่าไม่มีใครที่สามารถที่จะอยู่ forever นะไหมคะตลอดไปนะนะไม่ไม่มีใครที่จะตลอดไปได้เนาะพี่น้อง นั่นแหละ ก็ตอนนี้เนาะโอ้ยลืมเห็นไหมเบาไปเบามากก็หลงไม่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าความคิดมันบางครั้งมันก็นอนไม่หลับเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละเวลานอนเราก็จะมีมีคิดถึงบ้างเนี่ยสินะ เพราะว่าสายนี่ทำทุกอย่างกับเพื่อนมันมี routine ตอนเช้าเราอาบน้ำด้วยกันมันเป็นอาบด้วยกันคืออาบน้ำให้ท่านนี่สิเนาะค่ะเตรียมอาหารเช้าให้ท่านเตรียมยาอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะตอนเที่ยงเตรียมอาหารเที่ยงให้ท่านเราแล้วก็บ่ายๆเราก็ออกไปข้างนอกได้นี่สินะคะเย็นเย็นบ่ายสี่สี่ห้าโมง หรือบ่ายสามนี่สิกลับมานี่สิเราก็เตรียมอาหารเย็นสู่กันมันจะมี routine เดี๋ยวก็พาท่านไปหาหมอเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นมันมันนั่นแหละมาคิดถึงคิดมามันก็คิดถึงนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเดินต่อไป อืม เออคิดว่าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็คือตอนนี้รอรอนะคะ รอรอใบจากโรงพยาบาลพี่น้องใบนั่นแหละ เนาะแต่ว่า เขาโทรมาแล้วล่ะเขาจะเขาเขาเขาโทรมาแล้ว แต่เขายังไม่ออกนะก่อนก่อนคือเขาจะโทรมาถามก่อนเรื่องยาเคลียร์ทุกอย่าง ว่าคุณพอใจไหมในการรักษาคุณโอเคไหมนู่นนี่นั่นติดใจอะไรไหมนู่นนี่นั่นถ้าเราโอเคเขาถึงจะ เอาไปให้คนนั้นคนนี้เส้นมันหลายอย่างพี่น้องเราบานนี้ เราถึงจะ นัดเขา ในเราเขาถ้าเขาเสร็จเขาจะโทรมาให้เรานัดเวลาว่าจะไป เซ็นเอาตอนไหนสินะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้เขาก็โทรมาแล้วล่ะเมื่อวานนี้หมายถึงเรื่องว่าเรา ตกลงเราโอเคไหมเราติดใจอะไรไหมนะคือคือเราไม่ไม่ไม่ติดใจคือเขารักษาดีโอเคอยู่สินะนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ออกให้ก็คงจะเป็นอีกสองสามอีกวันสองวันนะสินะค่ะเนาะนั่นแหละ ทีนี้เราก็ถึงจะได้ ให้บริษัทที่จะทำงานให้เราไปรับคุณย่านั่นไหมพี่น้องเราถึงจะมาคุยกันเหมือนที่สายเล่าสู่ฟังว่าจะได้วันไหน เพราะว่าหลาย ๆ อย่างจะต้องตรงกันสิเนาะค่ะเนาะเหมือนเรื่องโบสถ์เรื่องเรื่องคนที่จะทำงานให้เราเรื่องคนผู้นำศาสนาอะไรคนนั้นคนนั้นที่คุณย่าชอบท่าน เพิ่นพูดตลอดคุณย่าว่าเพราะว่าเขาเคยทำงานด้วยกันเพิ่น คนนี้นะ คนที่ทำงานกับคุณย่านี่เขาเรียก vicar เนาะแต่ก่อนที่คุณย่าทำงานช่วยเหลือโบสถ์นะ เป็นผู้นำศาสนาที่เป็น vicar เนี่ยคุณย่าเขาจะสนิทกันคนนี้นะแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่โบสถ์เดิม ที่คุณย่าเคยทำแล้วนั่นแหละเราจึงได้ต้องติดต่อหลายอย่าง ถ้ารวมตัวกันได้ในวันไหนก็คือวันนั้นถึงจะเป็นงานเสร็จเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องของว่าถ่ายพิธีให้ดูหน่อยคือขึ้นอยู่กับว่าโอกาสนะคะ ถ้า ถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ดูถ้าถ้าไม่ว่างที่จะถ่ายก็ก็ก็จะได้เป็นบางช่วง นะนะจ๊ะเนาะหมายถึงว่าจะพยายามถ่ายให้ดูแล้วก็จะให้ทุกคนได้เห็นว่า เป็นยังไงแล้วจะมาพูดสู่ฟังว่าทั้งหมดมันมันเท่าไหร่ การจัดงานอะไรอย่างนี้เนาะแต่ความยุ่งยากไม่มีเลยนะคะไม่มีก็เหมือนอย่างนี้แหละรอรอ รอเนาะคะพี่น้อง ก็จัดงานก็แค่วันวันนั้นว่า คุณจะเริ่มต้นเหมือนที่สำคัญเลยเรื่องคุณจะแห่เริ่มต้นจากที่ไหนเท่านั้นแหละจ้ะถ้าจากที่บ้านก็ได้เขาก็จะมาเริ่มที่นี่บริษัทนั้น แล้วเราก็จะมีรถลูกหลานตามแต่ว่าไมเคิลไม่เอาหรอกทรายคิดว่าคงจะทำเหมือนพ่อไมเคิลพ่อไมเคิลเราก็คือไปรอที่โบสถ์เลยแล้วก็เดินไปด้วยกันในเคิร์นกลางโบสถ์นั่นเนาะค่ะแล้วก็มีพวก แขกที่ไปร่วมนั่นแหละพี่น้อง เขาก็เล่าประวัติกับสวดไม่เกินสองชั่วโมงแค่นั้นพี่น้องแล้วก็เสร็จ แค่นั้นพี่น้องไม่มีอะไรมากมายแล้วก็การเลี้ยงก็ขึ้นอยู่กับว่าญาติญาติจะเลี้ยงไหม หมายถึงว่าผู้เจ้าภาพเนี่ยนะถ้าเจ้าภาพจะเลี้ยงเขาก็จะเขียนใบเราก็จะเขียนใส่ในใบไปไว้ให้ตอนใบตอนที่เราแจกก่อนคนเข้างานว่าจะ มันก็จะมีว่า อ่านประวัติกี่โมงนู่นนี่นั่นเนาะเหมือนบ้านเราเขียนแล้วก็ลงท้ายสุดท้ายก็คือ เชิญร่วมรับประทานอาหารที่ผับทีนี้เขาเรียกผับตรงนั้นถ้ามีเลี้ยงนะแต่ถ้าเราไม่เลี้ยงก็คือจะไม่ได้มีอะไรเลยก็คือแยกย้ายงานที่ใส่ไปคนหนึ่งคน ที่ใส่ไปครั้งก่อนที่ใครเคยติดตามใส่เนี่ยยิ่งคนนั้นยิ่งรวยมากๆแต่ไม่ได้เลี้ยงนะมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงไม่ขึ้นอยู่กับว่ารวยหรือไม่รวยหรืออะไรนะแต่ว่าประเพณีดั้งเดิมจริงๆคือไม่เลี้ยงนะแต่ว่ามีมาใหม่ๆนี่แหละค่ะคนมานิยมกันนะพี่น้องว่ามาเลี้ยงแต่เลี้ยงก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะว่าเครื่องดื่มเขาซื้อกินเองซื้อเองพี่น้องเขาจะไม่ได้ซื้อไว้ให้นะพวกเครื่องดื่มนอกจากชากาแฟที่เราจัดไว้ให้ เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจะจะกินนาทีแล้วใกล้กะสิเฮ็ดอาหาร จัดดอกไม้ไว้ก่อน เนาะพี่น้องเราก็จะเฮ็ดอาหารแล้วก็จะไปกินข้าวกับจอยช่วงช่วงเที่ยงเดี๋ยวช่วงบ่าย บ่ายสาม บริษัท เขานัดมาคุยกับเรานั่นแหละค่ะ คุยในการวางแผนว่าเราจะเอายังไงแล้วก็เขาก็จะมาเอาประวัติย่าด้วยไปไว้เขียนลงการ์ดให้เราแล้วก็ ว่าจะจัดดอกไม้เนี่ยเขาจะเอาสีอะไรหรือเอาแบบไหนเขาจะมีแบบให้ดูเนาะเอาตรงใส่ ตรงไหนบ้างในโบสถ์นู่นนี่นั่นนะคะพี่น้องเขาจะจัดการให้หมดเลยเดี๋ยววันนี้เขาก็จะมาคุยไปจะไปหาจอยแล้วไซก็จะกลับมา คุย เนาะค่ะพี่น้องค่ะกับไมเคิลนั่นแหละตอนนี้ไมเคิลก็ไปทำงานนะคะน้องเมลีก็ไปโรงเรียนเหมือนปกติแต่ว่าถ้ามีนัดเราก็ถึงจะกลับบ้านมาแล้วก็มาคุยตามนัดนั่นแหละบริษัทจะมาบ่ายสามวันนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็รอใบจากโรงพยาบาลคงไม่เกินหนึ่งวันสองวันต่อไปนี้ เนาะพี่น้องคะนั่นแหละใส่ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละ พัดเข่าก็คือปกตินั่นแหละเป็นเรื่องก็คือเฮ็ดเหมือนทุกๆคนเนาะใช่กับคือสิบ่ได้ถ่ายให้ดูหรอกตอนแรกว่าจะถ่ายให้ดูว่าไปเยี่ยมจอยไปบ่อยแต่ว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้ถ่ายนะคะเนาะไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบาย